เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สื่อมวลชนครั้งที่ แปด ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ รถไฟฟ้าวิริยะประกันภัยพร้อม ได้รับเกียรติจากคุณภาคภูมิวิริยะพันธุ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท ร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับการรับประกันรถยนต์ไฟฟ้า โดยได้บอกเล่าถึงความพร้อมของบริษัทในการรับมือของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงการพัฒนาด้านบุคลากร ทั้งการจัดซ่อมและการรับประกัน ร่วมกับผู้ประกอบการสถาบันการศึกษา ที่มีความรู้ความชำนาญ จนพัฒนาเป็นความรู้ให้กับบุคลากรด้านสินไหมทดแทน และเจ้าหน้าที่ของศูนย์ซ่อมมาตรฐานของบริษัทค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ทางทางจุดแผนเริ่มต้นของเราที่เราได้มีการปูให้กับทางอู่โครงการหรือพนักงานของเราเองเนี่ยเราก็มีการวางพื้นฐานเอ่อเรียนรู้อบรมในเรื่องของความปลอดภัยในการจัดซ่อมรถแบตเตอรี่นะครับตอนนี้มีทั้งหมดหกรุ่นนะครับเราจัดการหกรุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเรามีแผนที่จะขยายออกไปตามภูมิภาคนะครับเพื่อให้อู่โครงการต่างๆที่อยู่ภายใต้ของวิริยะประกันภัยเนี่ยได้รับการรับรู้ในเรื่องของตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผนในระยะสั้นและยาวต่อไปนะครับคือคือสร้างการรับรู้และสร้างความรู้ให้กับอู่เครือข่ายของเราและรวมไปถึงพนักงานของเราด้วย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบริษัทมีการพัฒนาทางด้านต่างๆนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ก้าวสู่การใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบได้อย่างรวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ